Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready, ten deeply dangerous. Yo, all about a dollar and dream no scheme. All the way and call it right me so mean. When I grind so hard that my shoes so clean. I don't mean no harm, but I your team. Yo, give me the lighter show. Give me a mic and I'm plenty of line to go. Plenty of line, my rope ball so hard, but I still got bounce. Troops on made for you whack ass sounds. Renegades, fucking up the game, game, starting with some.
สวัสดีนะครับผมคนที่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็ชิวๆไปนะครับ ผมใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ แชร์ให้เฮียด้วยนะครับกติกาที่จะแจกเงินก็เหมือนเดิมนะครับ ผมสามแชร์หน้าเฟซกับสิบแชร์ลงกลุ่มนะครับ แชร์ไปนะครับ แชร์ไปเหมือนเดิมเลยนะ ก็วันนี้ไม่ได้มากับสูตรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเฮียจะมาค่อยๆเล่นให้ดูนะครับ อ่ะถ้าใครอยากเห็นเฮียเล่นสูตรก็บวกมาได้นะครับ กดบวกเขียนบวกมานะครับ กดบวกแชร์กันเยอะๆครับ เดี๋ยวอาจจะเอาสูตรออกมาเล่นให้ดูด้วยนะ แล้วใครต้องการสูตรหรือเข้ากลุ่มนำเล่นทักมาได้นะครับ แอท เค เค สิบหก นะ ไลน์ แอท เค เค สิบหก เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะตามสูตรนะครับ มีคนต้องการสูตรนะครับ ขอคนต้องการสูตรเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้เรามาเล่นสูตรให้ดูด้วยนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับผมวันนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นสูตรที่เรียกได้ว่าผมคิดว่ามันแม่นนะครับสำหรับผมแม่นมากเลยนะ ใครต้องการนี่ผมบอกได้เลยนะว่าฟรีนะครับผมฟรีนะทักมา เค เค สิบหก นะครับผมเราแจกฟรีนะครับ เพียงมาร่วมกับเราแล้วเราแจกฟรีแน่นอนนะครับ มาเป็นคนในกลุ่มของเรามาร่วมกันนะครับ รับรองได้ว่าสุดตีนนะครับ อ่ะ แชร์ให้ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะครับ คนที่แชร์ให้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ อ่าเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ไปนะครับสามแชร์หน้าเฟซสิบสิบแชร์ลงกลุ่มนะ อันนี้หน้าตาสูตรจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวย่อให้ดูนะ หน้าตาสูตรก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสูตรที่เรียกได้ว่ามีความแม่นมากเลยนะครับ นี่ เฮียใช้ประจำเลยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มแล้วนะครับ ขอเพลงเข้ามาได้นะครับ ขอเพลงเข้ามาได้นะชิวๆไปนะ เราไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าจะยังไงนะ เราอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เรามาเล่นกันชิวๆขำๆนะครับ เราไม่ได้มาเอาอะไรซีเรียสมากนะครับ เราจะมาเล่นสูตรให้ดูนิดนึงนะครับ แล้วคนในกลุ่มเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องการเข้ากลุ่มเราก็ เค เค สิบหก นะครับ แอดไลน์ แอท เค เค สิบหก เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยอ้าวไปครับไปไปเราจะไปเล่น sexy กันนะครับ วันนี้เราจะเข้า sexy นะครับ อ่าสูตรก็จะเป็นสูตร auto หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นสูตร auto หน้าตาประมาณนี้นะ เป็นของ sexy บาคาร่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูตรวันนี้จะเป็นยังไงนะ โอเค เลือกห้องก่อนครับเราจะไปเล่นกันที่ห้องสามนะประเดิมไปที่ห้องสามเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับอาจจะมีบางไม้ผมแทงสวนสูตรบ้างนะอาจจะมีบางไม้ผมแทงสวนสูตรต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ อ่ะเรามาประเดิมก่อนนะครับ รอบนี้สูตรบอกว่าเป็น banker เรามาดูว่า banker ไหมนะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวตาหน้าจะแทงสวนสูตรนะครับ อ่าฝั่งนู้นหกแต้มครับโอ้โห banker จริงด้วยครับสูตรถูกนะครับสูตรถูกนะไม้นี้สูตรถูกมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับตาต่อไปจะแทงยังไงนะ สูตรบอกให้ไปที่ banker อ่าอ่าเราเชื่อสูตรนะครับผมเล่นค่อยๆเล่นนะ มีสิทธิ์ผิดพลาดได้นะครับสูตรไม่ได้แปลว่ามันจะถูกตลอดแต่ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าจะถูกนะครับ อ่าเรามาดูกันนะเรายัดไปก่อนเลยนะครับห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทแรกยัดไปแล้วนะครับ มากันยาวๆครับวันนี้เราจะเล่นกันยาวๆไปเลยนะครับวันนี้ไม่เครียดไม่อะไรมากนะครับเล่นกันยาวๆไปนะ อ่ามาดูกันนะครับเรามาดูกันว่าจะได้หรือจะเสียนะครับมีได้มีเสียแล้วครับบาคาร่าเรื่องปกตินะเรามาดูกัน ใครต้องการที่จะได้สูตรหน้าตาสวยงามประมาณนี้แล้วมีความแม่นสูงนะครับสามารถทักมาได้ เค เค สิบหก นะโอเคฝั่งนู้นเจ็ดแต้มฝั่งเราห้านะมีสิทธิ์ได้อยู่นะ ว่าไงว่าไงโอเคมันอ่าเรียบร้อยครับเรากินมาแล้วนะตอนนี้เรากินแล้วนะเห็นไหมนี่คือสูตรนะครับสูตรของเฮียนี่ถือว่าแม่นมากเลยนะครับผมได้มาแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราเล่นกันชิวๆนะครับวันนี้เราก็รีวิวสูตรให้ดูนะ ไม่ต้องเล่นเยอะครับไม่ต้องเล่นเยอะนะค่อยๆเล่นนะตอนนี้ไปที่ banker โอเคยัดไปที่ banker อีกรอบหนึ่งครับผมชิวๆนะครับวันนี้เรามาชิวๆเหมือนเดิมนะ อย่างที่เฮียบอกนะครับบาคาร่ามันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะใครต้องการที่จะเรียนรู้ใครต้องการที่จะเข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะครับ แอท เค เค สิบหก นะเราเจอกันทุกรอบนะทุกวันที่ เค เค สิบหก นะครับอ่าอย่างที่เฮียบอกนะครับว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับที่เราเจอกันที่ เค เค สิบหก ใครที่ต้องการก็เข้ามาเลยนะโอเคเปิดมาเจ็ดแต้มครับว่ายังไงเจ็ดแต้มว่ายังไงโอเคเราเปิดมาสี่แต้มแล้วฝั่งนู้นสอง สองว่ายังไงโอเคเรียบร้อยครับกินไปแล้วนะครับโอเคเรากินอีกแล้วนะกินเรื่อยๆยาวๆนะครับผมอ่าเรากินยาวๆกันไปเลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่นะครับเรามีเงินอยู่เข้ามาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถเล่นได้ชิวๆเลยนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับใครต้องการก็ทักมาได้นะครับ แอท เค เค สิบหก นะครับเจอกัน เอส เค เค สิบหก ตลอดนะครับไม่มีเปลี่ยนห้องนะอ่ะเรายัดไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เป็นมังกรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เป็นบอกเป็นมังกรนะครับนี่สูตรของเฮียบอกว่าเป็นมังกรอยู่นะคนที่เข้ามาแล้วก็ตามได้นะครับเล่นตามไปเลยนะชิวๆนะครับมามาดูกันหน้าตานี้จะเป็นมังกรไม่มังกรนะครับอ่าเดี๋ยวหุบไว้ก่อนนะหน้านี้เราให้เห็นว่าเป็น banker นะ บาคาร่าไม่ได้มีเสียแล้วครับโอเคเปิดมาแปดสวยครับหน้าแรกแปดว่าไง ขอสีโอ้เย็ดแม่สองแต้มอ่าเอาสีเข้ามันสีเข้ามันสีเข้ามัน เย็ด โอ้โหมันสามแต้มขออะไรก็ได้เออสวย เรียบร้อยสูตรถูกมาติดติดกันละทุกไม้เลยครับตอนนี้สูตรทุกทุกไม้ติดกันตลอดเลยนะยังไม่เสียสักไม้เลยนะ ตอนนี้บอกสูตรบอกให้ไปที่ player สูตรบอกให้ไปที่ player ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็น player จริงไหมนะ ตอนนี้เราจะเล่นไปที่ player นะครับตามที่สูตรบอกนะเป็น player นะ อ่าต่อเล่นชิวๆนะครับผมสามพะสามร้อยก็พอครับตอนนี้ไม่ต้องเล่นเยอะนะเพราะว่าสูตรเปลี่ยนนะครับทั้งที่เราคิดว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมีสิทธิ์นะครับบาคาร่ามีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์เสียอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกันว่าจะถูกไม่ถูกนะตอนนี้เราเล่นกันชิวๆขำๆนะสูตรบอกเป็น player นะครับอัตราสถิติก็ตามนี้เลยนะ เอส เค เค สิบหก นะครับใครต้องการรับสูตรง่ายๆนะครับ เอส เค เค โอ้โหแปดแต้มมาอู้เย็ดแม่เอ้ยโดนเก้าแต้มสวนไปโอ้อ่ะเป็นสูตรก็โดนครับอันนี้คือยอมรับเลยนะเจอไพ่แบบนี้ก็ทุเรศไปหน่อยนะครับ โอ้เก้าเจอแปดนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่โหดร้ายมากนะผมบอกเลย โอ้มันยังไหลไปที่ player อยู่อ่ะเราเล่นไปที่ player อยู่อีกสามร้อยนะครับย้ายไปที่ player เลยนะครับบอกแล้วบาคาร่าไม่ได้มีเสียนะครับใครที่ได้ตลอดมันมันไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้หรือจะเสียนะครับตอนนี้ชิวๆครับชิวๆวันนี้เราไม่คิดมากครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็แชร์ไปนะครับแชร์ไปนะสามแชร์หน้าเฟซกับสิบแชร์ลงกลุ่มนะครับแชร์กันไป อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือจะเสียนะตอนนี้โอเคเปิดมาฝั่งเราหนึ่งแต้มครับฝั่งนู้นห้าแต้มว่าไง ขอแปดเข้ากูเออโหเย็บเป็นไงผมบอกแล้วนะกินอีกแล้วนะสวยงามครับสวยงามครับบวกอีกแล้วนะครับบวกมาอีกแล้วนะครับบวกไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอ่ะก็ตามนี้นะครับสูตรนี่ถูกมา สามสี่ รอบแล้วนะจากห้ารอบนี่สูตรถูกมาสี่รอบนะครับสูตรถูกมาสี่รอบนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่อ่ะตานี้สูตรบอกให้ไปที่ banker แทงไปเลยนะครับ banker นะยัดไปที่ banker นะครับ ก็เล่นชิวๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับบาคาร่ามีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือจะเสียนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับบาคาร่ามีได้มีเสียนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ ว่าตานี้จะออกอะไรนะครับ โอเค เปิดมาว่าไงโอ้โหลงไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไม่ทันนะโอ้โหฝั่งนู้นฝั่งเราสี่ฝั่งนู้นห้าว่าไงใบสองว่าโอ้สัตว์แปดแต้มแปดชนแปดแปดชนแปดอีกแล้ว โหปวดเลยครับแปดชนแปดอย่างนี้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับเรามาดูนะว่ามันบอกว่ายังเป็น banker อยู่นะโอเคใครเข้ามาแล้วก็แชร์ไปนะครับแชร์กันไปยาวๆนะ เป็น banker อยู่ ยัด banker ไปเลยนะครับตอนนี้ยัด banker ไปเลยนะครับตอนนี้หกร้อยนะครับ banker นะหกร้อย banker เลยยัดไปเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะว่าตอนนี้จะได้หรือจะเสียมากกว่ากันนะผมบอกแล้วมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์เสียแล้วนะครับบาคาร่าเป็นเรื่องปกตินะ อ่ะไปครับยาวๆไปนะครับวันนี้อยู่กันยาวๆเล่นชิวๆไปนะครับ เรามาดูกันว่าตอนนี้จะได้หรือจะเสียนะมามายัดไปเลยนะ สูตรบอกอย่างนี้นะครับสูตรบอกอย่างนี้นะสูตรบอกให้ไปที่ banker นะ โอเค โอเคว่าไงห้าต่อสี่ห้าต่อสี่ยังไงเปิดมาเปิดมาอ่ะมันบอด เรียบร้อยสองแต้มกินครับเราบวกมาอีกแล้วครับบวกกันยาวๆรัวๆไปเลยนะ โอเคบวกกันยาวๆรัวๆไปเลยนะครับผมบอกแล้วบาคาร่ามันมีได้มีเสียอยู่แล้วครับทุกคนเราเล่นกันชิวๆนะครับ อ่าตอนนี้สูตรบอกให้ไปที่ banker เรายังจะยัด banker อยู่นะครับนี่ banker นะยัด banker ต่อไปนะครับสองร้อยพอนะครับตอนนี้เราเล่นชิวๆขำๆนะครับสองร้อยพอนะครับยัดไปที่ banker อีกสองร้อยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับว่าจะออก banker หรือ player ยังไงยังไงนะครับเรามาดูกันว่าจะยังไงนะตอนนี้ ขอเพลงก็ชิวๆนะครับใครขอเพลงเข้ามาก็ขอมาได้นะครับชิวๆนะ เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้จะออกอะไรนะ อ่ะเปิดมายังไงเปิดมา โอเคสองชนสองใบสองมา ใบสองมา โอ้โหมันหกแต้มไอ้เย็ดเป็ด เอาเอาเอาเข้ากูหน่อยโอ้โหเสียไปครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียครับเสียโอเคมีได้มีเสียแล้วครับบาคาร่าเรื่องปกตินะคุณสามารถเสียได้นะครับไม่ได้บอกว่าจะได้ตลอดนะได้ตลอดเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่าเรามาดูกันนะตอนนี้จะเล่นต่อยังไงนะ อ่าไปต่อครับไปต่อยาวๆไปยาวๆไปเราไปที่ player นะตอนนี้ลงไปที่ player สามร้อยบาทนะก็สามร้อยไปที่ player นะค่อยๆเล่นนะครับบาคาร่านี้ต้องค่อยๆเล่นนะเราอย่าใจร้อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้จะเสียมากกว่ากันนะใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์ไปเลยนะโอ้โหบวก หกพัน สวยงามครับสวยงามบวก หกพัน นี่ตอนนี้เฮียก็บวกมาแล้ววัน สามพัน นะครับเข้ามาแล้วก็แชร์ให้เฮียด้วยนะครับวันนี้มากับสูตรนะครับเราเล่นตามสูตรนะแต่ตอนนี้สวนสูตรไปนะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าสูตรจะถูกไหมตอนนี้สวนสูตรไป อ่ะหกกับหกว่าไงหกกับหกว่าไงนะโอเคมันหกแต่โอ้โหสูตรถูกอ่ะสูตรถูกไม่เป็นไรนะครับเราเสียให้นิดนึงนะโอเคได้ครับนี่บอกแล้วเนาะสูตรถูกนะแต่เราไม่เชื่อสูตรนะเอาไม่เป็นไร ผมดึงดันอีกรอบหนึ่งอ่ะผมไม่เชื่อสูตรรอบนี้นะผมเอาอีกนะ บอกแล้วนะว่ามันอยู่ที่วิธีการเล่นทางนั้นเลยนะผมเล่นไม่ไม่ตามสูตรนะครับรอบนี้ สูตรบอก player แต่ผมไม่ตามสูตรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสูตรจะถูกไหมนะ อ่าเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะตานี้ยังไงนะ ดูจากเขาไพ่เป็นปิงปองนะครับแต่ว่าผมไม่ตามสูตรนะตานี้ผมแทงสวนสูตรไปเลยนะครับเราสวนสูตรนะครับตานี้อ่าเรามาดูกันนะว่าเราสวนสูตรถูกไหมโอเคมันมันมันไม่มีแต้มมันแต้มเดียวเราโอเคแปดเราเก้าเรียบร้อยเรากินนะผมบอกแล้วนะว่าสวนสูตรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามสูตรตลอดนะ อ่าเล่นกันไปชิวๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราชิวๆกันไปนะ เราชิวๆนะครับไม่ต้องเล่นซีเรียสนะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ บวกกันไปนะครับบวกกันไปนะครับยาวๆนะครับบวกกันไปยาวๆนะอ่ะตอนนี้บอกให้ไปที่ banker นะเดี๋ยวเราเล่นสองร้อยพอนะครับ banker ไปสองร้อยนะครับเล่นชิวๆนะครับสองร้อยพอนะครับ banker เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้หรือจะเสียนะครับ banker อ่ามาดูนะครับว่าตามสูตรไหมนะอ่ามาดูกันนะครับ มาดูกันเลยโอ้โหเปิดมาแปดครับสวยสวยแปดว่าไงแปดว่าไงขอสีเข้ากูเย็ดแม่แปดเรียบร้อยกินอีกแล้วนะครับกินไปเรื่อยๆเลยนะโอ้โหสูตรนี้ของจริงมากนะครับสูตรถูกมาเยอะมากๆนะใครต้องการสูตรดีๆแบบนี้สามารถทักเฮียมาได้เลยนะครับ แอท เค เค สิบหก นะครับ แอท เค เค สิบหก เท่านั้นนะของจริงนะผมบอกเลยนะ แอท เค สิบหก นี่คือของจริงนะครับบวกจริงนะได้ของจริงเลยนะครับผมอย่างที่เห็นนะว่าสูตรกินไปเรื่อยๆเลยนะครับเราบวกกันเลยรัวๆนะครับอ่าเราย้ายห้องกันนิดนึงนะเดี๋ยวเราย้ายไปเล่นห้องแปดนะครับห้องแปดนะ อย่างที่เฮียบอกนะครับว่าบาคาร่าไม่ได้มีเสียอยู่แล้วนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับแล้วก็สูตรเนี่ยถือว่าโอเคนะครับสูตรผมนี่ถือว่าแม่นนะเมื่อกี้เล่นก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่าเข้ารัวๆนะ มาดูกันตานี้จะเข้าไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราจะย้ายห้องไปเล่นกันนิดนึงนะครับเราไม่เล่นห้องเดิมบ่อยๆนะมันไม่ใช่สไตล์เรานะครับโอเคว่าไงเปิดมาโอเคสามแต้มสามแต้มขอห้าขอห้าโอเคไม่เป็นไรครับเสียไปตาดึงนะครับไม่เป็นไรนะครับผมอ่าเราเล่นตามสูตรดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันห้อง สองครับ เรามาดูกันว่าห้องสองสูตรจะเข้าไม่เข้านะครับ อ่ามาดูกันนะ ก็ตามที่บอกนะครับว่านี่สูตรนี่คือสูตรนะครับ อาตานี้บอกว่าสูตรให้ไปที่ player ปะใช่สูตรบอก player นะตานี้แต่ว่าผมจะไม่เล่น player นะครับผมจะแทงสวนนะครับ ผมจะแทงสวนนะผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่จะแทงสวนได้แทงสวนไม่ได้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของคนนะครับผมแทงสวนนะครับตอนนี้ผมแทงสวนเป็น banker นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถูกหรือจะผิดนะครับ ยัดไปเลยนะครับชิวๆนะครับเราไม่ต้องคิดมากนะครับยัดไปเลยนะครับผมผมว่ามันแทงสวนได้นะตอนนี้ก็คือแทงสวนไปเลยนะ เรามาดูว่าผมทฤษฎีผมถูกไหมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์ให้เฮียด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะโอ้โหสี่ห้าแต้มมาฝั่งเราห้าแต้มมาว่าไงโอ้เย็ดแม่ฝั่งนู้นเจ็ดแต้ม โอ้ยสัตว์เอ้ยโดนแล้วตานี้ โอ้สูตรถูกครับนี่สูตรถูกนะสูตรบอกว่าเป็น player แต่ผมแทงสวนเป็น banker นะอ่ะถือว่าสูตรถูกนะผมผมผิดเองนะพลาดเองนะไม่โทษตัวเองโทษตัวเองนะครับ อ่าโทษตัวเองไปนะตอนนี้ก็ชิวๆนะครับโทษตัวเองไปได้นะผมบอกแล้ว บาคาร่าไม่มีใครได้ตลอดไปครับผมบอกเลยไม่มีสิทธิ์ได้ตลอดไปแน่นอนนะ ใครต้องการเพลงก็ add มาได้นะครับผมเต็มที่นะครับอาตอนนี้บอกให้ไปที่ banker นะยัดไปเลยแล้ว banker สี่ร้อยนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะบาคาร่ามีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับใครที่ตามไม่ทันก็ค่อยๆตามมานะครับตะล่อมตะล่อมมานะโอเคฝั่งนู้นแปดแต้มมาว่ายังไง โอ้สวยฝั่งนู้นห้าเรา เราเจ็ดมาสูตรบอก banker ว่าไงโอเคสวยเรากินกินอีกแล้วนะครับบวกมาเรื่อยๆเลยตอนนี้คือบวกมาเรื่อยๆเลยนะครับเราบวกมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ สวยงามครับสวยงามไม่หัวร้อนนะครับไม่หัวร้อนวันนี้ถือว่าสวยงามนะครับดีมากนะเดี๋ยวอีกสามไม้เราก็พอได้แล้วนะครับอีกสามไม้เราก็พอได้แล้วนะครับ นี่คือเราบวกมาตั้งเยอะมากเลยนะเนี่ยถือว่าบวกมาเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะ ตอนนี้สูตรบอกให้ไปที่ player เรายัดไปเลยนะครับ player สี่ร้อยนะครับ ไปที่ player สี่ร้อย บาทนะครับ ชิวๆนะครับ เราไม่ต้องคิดมากนะครับ สี่ร้อย บาทยัดไปที่ player เลยแล้วมาดูกันนะครับ อ่ะ แต้มเดียวว่าไง โอ้สามแต้มไอ้ซัด โอ้เย็ดแม่แปดแต้ม แปดแต้มนะ แปดแต้มโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับมีได้มีเสียอยู่แล้วครับแปดแต้มก็โอเคนะครับ อ่ามาดูกันตานี้บอกว่าเป็น banker อีกแล้วนะโอเค ยัดไปครับ banker นะ banker นะ สี่ร้อยนะครับไปที่ banker สี่ร้อยนะครับค่อยๆเล่นนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าได้ไม่ได้นะตานี้เราก็ชิวๆนะครับอีกสองตาเราพอนะครับ บอกแล้วเล่นได้เราต้องพอนะหยุดนะครับได้เราต้องหยุดนะครับมาดูกัน อ่ะเปิดมาว่าไงโอ้เย็ดแม่ฝั่งนู้นแปดแต้ม อุ้ยเราเก้า เราเก้า เราเก้าเราเก้าเราเก้ามาได้อยู่ครับได้อยู่ถือถือว่าไม่แย่ไม่แย่โอเคได้อยู่นะ อ่ะตานี้หนึ่งพันบาทนะตามสูตรหนึ่งพันบาทตานี้หนึ่งพันบาทตามสูตรไปเลยนะครับ สูตรบอกว่าเป็น banker สูตรบอกว่าเป็น banker นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็น banker จริงไหมนะครับ ชิวๆนะครับเราเล่นกันชิวๆอ่านี่ตามนี้เลยผมจะบอกสูตรสูตรนะครับนี่เล่นสูตรนะเราเราไม่ดูเลยนะเราดูแค่ตรงนี้นะครับเล่นสูตรอย่างเดียวนะ เราจะดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับอ่ามาดูกันอ่าเปิดมายังไงเปิดมาฝั่งนู้นยังไงโอ้เย็นแม่แปดแต้มมาว่าไงเราเก้าแต้มเราเก้าแต้มกินครับเราเก้าแต้มกินนะโอ้โหเก้าแต้มกินนะนี่สูตรนะครับเป็นไงครับแปดชนเก้าไอ้เหี้ย ต้องขนาดไหนโอเคพักไว้แค่นี้พอแล้วขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูเฮียนะก็ขอบคุณเฮียทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเฮียแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับผมแล้วเจอกันทุกคน